พี่น้องครับ มื้อเช้านี้นะครับ แม่บ้านนะครับ คุณเนื้อเพิ่นไปแหย่มดแดง เพิ่นว่าข้อยไปแหย่มดแดง เจ้าก็บ่ไปถ่ายข้อยแท้เนาะนะ ถ่ายจั่งใดคนบ่ทันได้ตื่นอยู่ พอดีย้านเพิ่นเสียกำลังใจครับ ก็เลยสิมาถ่ายเพิ่นหมกไข่มดแดงนะครับ มื้อนี้เพิ่นสิหมกไข่มดแดงครับพี่น้องครับ ตำเครื่องลงไปแล้วครับ มีหอมแดง ตะไคร้นะครับ กระเทียม พริกแห้ง ส่วนนี้ก็เป็นผักอีตู่ลาวครับ หอมสด บักพริก ผักชีลาวนะครับ เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาแดก แล้วก็ผงชูรส น้ำปลานะครับ เพิ่นสิใส่ใบจานครับ ใบทองกวาว ห่อหมกครับพี่น้องครับ ห่อหมก เดี๋ยวถ้ามากินหมกไข่มดแดงครับพี่น้อง หมกไข่มดแดงแบบลาวๆ นะครับ สูตรของคุณเนื้อเพิ่นนะครับ ได้หลายเติบอยู่ ส่ำนี้อยู่ตลาดกะ ห้วย เป็นร้อยพุ้นแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่นใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ผงชูรส น้ำปลาแดก น้ำปลาครับ เดี๋ยวเพิ่นสิห่อมาตั้งไฟเด้อพี่น้องบัดทีนี้ พี่น้องครับ ได้ทั้งหมด หนึ่งหมก สองหมก สามหมก สี่หมก ห้าหมก หกหมก เจ็ดหมกครับ เป็นการหมกไข่มดแดงนะครับ เพิ่นเอาใบจานใส่แล้วเพิ่นก็เอาใบกล้วยฮองครับ อันนี้สูตรแซ่บในตำนานครับพี่น้อง คันเว้าไปแล้วครับ ไข่มดแดงนี่ มันเป็นของหายากอยู่ครับ กินของสูงมันเถาะพี่น้องครับ แกงใส่ผักหวานก็แซ่บครับ เฮาแกงใส่ผักหวานก็แซ่บ หรือว่าเฮาสิมาตุ๋นใส่ไข่ก็ได้เด้อพี่น้อง ก็แซ่บคือกันครับ ตีไข่ลงใส่ถ้วยครับ หยุมไข่มดแดงลงไปกวนๆ ใส่กันครับ ซอยหอม บักพริกดิบเล็กน้อยครับ แล้วก็เครื่องปรุงลงไป น้ำปลา ปลาแดก ผงชูรสกะหว่านไปครับ เอาไปตั้งไว้ ไปตุ๋นนะครับ เอาหวดตั้งไฟก็ได้ หรือว่าเฮาจะเอากระซึ้ง เอาซึ้งหยังตั้งไว้ก็ได้ครับ เรื่องตุ๋นก็แซ่บคือกัน แล้วเฮากับมาก้อยก็ยังแซ่บอยู่พี่น้อง ก้อยก็แซ่บคือกัน ไข่มดแดงครับ ก้อยก็แซ่บคือกันนะครับ ก้อย ลาบก็ได้ แต่ว่าอาจารย์คมครับ มักที่สุดก็แม่นมักอันนี้แหละครับ มักหมก คิดพ้อสมัยพ่อสมัยแม่ครับ เพิ่นหมกสู่กินครับ หมกไข่มดแดงครับ รับรองแซ่บพี่น้อง บ่โดนครับ มันก็สุกครับ แต่กินดิบก็ยังกินได้อยู่ มากินแตงโม รอถ่าพริกครับ พริก พริก กินแตงโมกันพี่น้อง แตงโมเจว่าแซ่บอยู่ ต้องใส่ไฟอ่อนๆ ครับ อย่าให้มันลุกแฮง ถ่าน เพิ่นเอาถ่านนั่นหมากคูนครับพี่น้อง ถ่านหมากคูน เพิ่นนี่เฮ็ดบ่คือหมู่เด้ ถ่านหมากคูน กินกับข้าวแซ่บเท่านั้นครับ เดี๋ยวสุกแล้วสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งครับ หวานเป็นตาแซ่บบ่ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งครับ มันสุกก่อนสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ ขอให้คลาดแคล้วปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ปลอดภัยจากโรคร้ายที่กำลังระบาดครับ เริ่มดีขึ้นแน่แล้วพี่น้องครับ ขอให้คุณพระรักษาพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนที่ชมคลิปนี้อยู่ครับ บ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่กดติดตามช่องของอาจารย์คมนะครับ ถึงแม้นว่าจะคอมเมนต์เป็นแบบเก่าอยู่แล้วครับ คอมเมนต์ได้แน่ แล้วก็คราวหนึ่งก็ปิดครับ แต่ว่ามาลงคลิปช่วงแลงกะ เขาเจ้าก็ปล่อยมายาวเติบอยู่ ลางเทื่อเลยครับ ปล่อยมาเกือบชั่วโมงก็มี สุกแล้วก็เป็นตากินจังซี่ล่ะพี่น้อง มา ผู้ใดสิกินข้าวนำอาจารย์คมมาที่นี่ กินข้าวกับหมกไข่มดแดงด้วยใบทองกวาว หรือว่าใบจานครับผม